ต่อไปอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นพี่น้อง วันนี้ที่เสียงดีไม่ใช่เพราะศาลถอนหมายจับนะ เพราะว่าหลายคนก็ยังมีคดีอยู่ แต่ในแกนนำทุกคนนี้รับรองกับพี่น้องครับ ยังคึกคักเข้มแข็ง และพร้อมเดินเคียงข้างพี่น้อง ไปสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนครับพี่น้อง ช่วงนี้เราก็มีการเคลื่อนไหวกันเยอะนะครับ และการเคลื่อนไหวนี้จะคึกคักเข้มแข็งต่อไป สองสามวันที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารเราก็ไปกระทรวงการคลัง และหลังจากนั้นเมื่อเมื่อวันอังคารเราไปศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ วันพุธเราไปที่กระทรวงการคลัง วันนี้เราแวะไปกระทรวงการต่างประเทศกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับการต้อนรับอย่างสุดยอดครับพี่น้องครับ ทุกที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าราชการออกมาต้อนรับ มีมาตั้งแต่ข้าวปลาอาหาร ให้เงินบริจาคออกมาถ่ายร่งถ่ายรูป ขอลายเซ็นลุงกำนันกับแกนนำ ตั้งแต่ที่ศูนย์ราชการที่กระทรวงการคลัง ที่กระทรวงการต่างประเทศ แต่ที่วันนี้ที่หน้าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยลงมานั่งถนนกินข้าวกับลุงกำนันครับพี่น้อง นี่คือสัญลักษณ์ของการรวมกันระหว่างมวลมหาประชาชน กับข้าราชการและเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของการปฏิวัติประชาชนครับพี่น้อง ผมนั่งรถกับลุงกำนันมาขากลับ ออกจากธนาคารแห่งประเทศไทย ผ่านทางเข้าราชดำเนิน เห็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอยู่ไม่ไกลแล้วพี่น้อง วางแผนกันแล้ว วันชนะต้องกลับไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปฉลองชัยชนะด้วยกัน มันอยู่ไม่ไกล แต่ภารกิจเราช่วงนี้จะมากมายเร่งรัด วันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนอีกลุงกำนันจะประกาศเองสิบโมงเช้าเราเคลื่อน วันเสาร์นี้ เราจะเตรียมการต้อนรับ พี่น้องกปปส ที่จะมาจากทั่วประเทศครับพี่น้อง ของเราเป็นกปปสตัวจริง ไม่ต้องเกณฑ์แรงงานพม่าเหมือนไอ้เหลิม ได้ข่าวว่าเอาความเป็นรัฐมนตรีแรงงาน ไปต่อรองกับเจ้าของโรงงาน เพราะว่าตอนนี้เสื้อแดงนัดชุมนุมและไม่อยากมาไล่ข่าวว่าต้องเอาแรงงานต่างด้าวมาครับพี่น้อง แต่วันที่ห้าเราจะชุมนุมกปปสทั่วประเทศ สถานที่นั้นกำลังพิจารณาอยู่ที่บริเวณโดมที่สี่ นี่คือโดมหนึ่ง สอง สามสุดคือโดมที่สี่ เราจะจัดบริเวณสถานที่ จะมีการประชุมกปปสทั่วประเทศตั้งแต่สิบโมงเช้าจนกระทั่งถึงประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง ลุงกำนันนัดครั้งนี้นัดกปปสทั่วประเทศเพราะเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวในขอบเขตทั่วประเทศพร้อมกันเพื่อนำไปสู่ชัยชนะของมวลมหาประชาชนครับพี่น้อง ผมจึงขอเรียกร้องไปยังพี่น้องทั้งหลาย ว่าจากนี้ไปอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าสำคัญมาก มันสำคัญมาก ใครเป็นพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีน จะต้องไปเชงเม้งก็รีบไปเชงเม้งเสีย ใครจะอยู่ที่นี่ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกบรรพบุรุษอย่างตัวผมนี่ต้องตั้งจิตอธิษฐานจากนี้บอกเชงเม้งปีนี้ติดไว้ก่อนปีหน้าไหวเบิ้ลสองเท่าครับพี่น้อง ปีนี้มากู้ชาติกับมวลมหาประชาชนและลุงกำนันก่อน ที่ต้องบอกอย่างนี้ เพราะหลังจากวันที่ห้าวันที่หกไปแล้ว ช่วงเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดก่อนเข้าสงกรานต์เราจะมีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ ลุงกำนันพูดมาสองครั้งแล้ว ว่าหลังจากไปส่วนราชการครบแล้ว มวลมหาประชาชน ได้เลิกเคลื่อนกระบวนประชาชน ไปเยี่ยมกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพี่น้อง มวลมหาประชาชนจึงต้องเตรียมพร้อม หลังจากนั้นเมื่อหมดอาทิตย์หน้าเข้าวันที่สิบเอ็ดเมษายน สงกรานต์ปีนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตครับพี่น้อง มาร่วมสงกรานต์กับมวลมหาประชาชนที่สวนลุมพินี ลุงกำนันบอกเมื่อคืน ให้ผู้ใหญ่ไปเตรียมงานสงกรานต์บัดนี้เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วสนุกแน่นอนสนุกกันทั้งวันสนุกกันทั้งคืนเสร็จสงกรานต์แล้วเข้าสู่ช่วงสำคัญสุดของการต่อสู้เพราะชัยชนะอยู่ไม่ไกลแล้วครับพี่น้อง ลุงกำนันประกาศชัดมาทุกวันปิดเกมเดือนนี้แหละครับเดือนเมษายนปิดเกมนางดอกไม้อีนางโจรห้าร้อยตกจากวงการเมืองแน่นอนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นสองอาทิตย์นี้อยู่กันให้แน่นอยู่กันให้เต็ม อาทิตย์นี้อยู่จนกระทั่งถึงห้าหก ต่อเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ต่อไปเรื่อยๆและสิบเอ็ด วันศุกร์สิบสอง สิบสามสงกรานต์ขึ้นสิบสี่ สิบห้าช่วงนั้นแหละครับพี่น้องเห็นหน้าเห็นหลัง ลุงกำนันก็จะได้ประกาศชุมนุมใหญ่กันต่อไป แต่ที่ผมมากราบเรียนเรื่องนี้เพราะว่าหนึ่ง เราต้องเตรียมพื้นที่สำหรับรองรับพี่น้องในการชุมนุมใหญ่ในครั้งต่อไปซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอีกไม่นานข้างหน้านี้ ภายใต้การตัดสินใจและประกาศของลุงกำนัน เพราะฉะนั้นขออนุญาตพี่น้องแม่ค้าพ่อค้าที่มาขายของในสวนลุมพินี ขอความกรุณาว่าให้ท่านโยกย้าย กลับไปขายบริเวณด้านนอกเพราะเราต้องใช้เวทีในสวนลุมพินีและบริเวณทั้งสามร้อยกว่าไร่รองรับพี่น้องจากทั่วประเทศครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ และในช่วงเวลาหลังจากวันนี้ไปซึ่งสำคัญมากนั้น เราก็จะขอให้อยู่ด้วยกันดูแลกันอย่างพี่อย่างน้อง แบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีอะไรก็พูดจากันช่วยเหลือกันอย่างที่เราทำตลอดมาทั้งห้าเดือนเศษและต้องเดินอย่างนี้ไปจนกว่าชัยชนะเป็นของประชาชนครับพี่น้องขอบพระคุณครับ
ครับ